มาเดินมากินข้าว <laughs> กินข้าวน้ำกัน
น้ำตกหมู
วันนี้มากินข้าวนะคะ กินข้าวนอกบ้าน เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วสองคลิปแต่ว่า เดี๋ยวเอาคลิปนี้เป็นคลิปที่สาม เราจะได้มีคลิปเยอะๆ อันนี้น้ำตกหมู ใช่ดีวะ
โอ้ อ่ะเนี่ยรสชาตินี้แหละใช่เลย
รสที่เราตามหานะ
อืม แบบ ทุกอย่าง
ไม่ต้องสืบเลยเนาะ
กลมกล่อมอ่ะอืม
ไม่ต้องสืบเลยเนาะ
ทุกอย่างแบบเข้ากันไม่ไม่เปรี้ยวไม่เออแบบเข้ากันพอดีเลย
อร่อยจริงๆเนาะ ร้านอยู่ตรงมาดยาเรียสี่สิบเก้านะคะ อร่อยจริงๆ อันนี้น้ำตกหมูนะเนี่ย
ส้มตำก็โอ้ยบอกอร่อยจึ้ง
เฮ้ยจึงเลยอ่ะ
อืม
อืม
ปกติไปกินนะเขาจะตำอ่ะเปรี้ยวโดดหวานนำ
อืม เออ อันนี้เป็นไง
อันนี้แบบ
กลมกล่อมเหรอ
กลมกล่อมมาทุกรส
มันจิบน้ำให้ฉันนะ มือไปถึง
มาทุกรสอ่ะ
อืมแซ่บนะ ทำตัวมันก็แซ่บอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ
ดูตัวปูพี่น้องเอ้ย ตัวปู
มึงอีปู
เออ มาอย่างนี้อ่ะ
<laughs> ตำไทยใส่ปูแหม่พี่น้องจ๋าอืม
ปูเขาแบบ
อัน
โอ้
ขออนุญาตใส่มือเด้อ เป็นทั้งเส้น เธอตักตำไทยมาลาดให้ฉันนะ ตักตำไทยมาลาดให้ฉัน
เดี๋ยวจะเป็น signature ทางร้านก็คือเด็ดก็คือตรงไหน
อืม เนาะ เอากลับไปหาอัน
เนี่ย
signature
ดู signature ของร้าน มานี่สะดุดตา
จานงามงาม จานอร่อยจานสวยอยากได้
จาน จานสวย
จานสวย จานสวยอยากได้ นี่เรามากินตำไทยใส่ปูนะคะอุ้ย พูดเป็นแสบเลยอ้อยอุ้ยหอมไหม อุ้ย รสที่เราต้องการเลยเนี่ยรสเนี้ยน่ะรสที่เราตามหาจริงๆน่ะ
แบบ มันมาทุกรสอ่ะมันไม่เปรี้ยวโดดไม่
สามรสใช่ไหม
ใช่
ทำเหมือนได้คำยังไง อือหือ แซ่บดี เนาะ ใช่เนาะ
ใครตื่นตอนเนี้ย มาเลยตอนเนี้ย
แม่นี่
ช่วง ตะวันกำลังจะตกดินเป็นช่วงเวลาแบบอาหารเย็น ไม่อ้วนกินตอนนี้ไม่อ้วน ไม่อ้วนน้อย <laughs>
บ๊ายบายก่อน
เจอกันคลิปหน้าค่ะ